ไปดูกันต่อครับบ้านหลังหนึ่งกลางวันแสกๆนะฮะแค่เห็นแล้วก็โอ้โหขนลุกจริงๆอันนี้ขนลุกจริงๆ
อืม
ครับ
ค่ะ
สัปดาห์ที่แล้วเกิดขนลุกอีกแห่งหนึ่งครับที่ที่จังหวัดตากไปแล้ว
อืม
อืม
อันนั้นไส้เดือน
ไส้เดือน อืม
คราวนี้คนละพันกันครับนั่นคือหนอนเป็นล้านๆเลยครับบุกบ้านหลังนี้ครับ เนี่ยครับคุณผู้ชมขนลุกไหมฮะ
โอ้โฮ อืม
เห็นแล้วแม่บางคนบอกว่าโอ้โหนี่โอชะเลย
โอ้
เอาไปทำหนอนไส้เดือนไปทำผงทำปุ๋ยอะไรได้เยอะแยะมากมายแต่ว่าคนทั่วไปเห็นแล้วแบบไม่ไหวนะมันอยู่ตามพื้นเต็มไปหมดเลยนะครับ ไต่ตามพื้นตามกำแพงที่บ้านหลังหนึ่งครับที่หมู่สิบตำบลบ้านต่ำนะครับอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาครับ ปรากฏการณ์แบบนี้ที่บ้านหลังนี้บอกไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะครับหนอนจำนวนมากบุกเข้ามา
ครับ อืม
หนอนชนิดนี้กระจายเป็นกลุ่มๆครับไต่เยอะแยะเนี่ยฮะโอ้โห
โอ้โฮ อยู่ทุกที่เลย
เต็มไปหมดเลยนะครับ
เออ
เจ้าของบ้านบอกว่ากวาดแล้วไม่หมดกวาดแล้วมากวาดแล้วมากวาดแล้วมาไม่หมดสักทีหนึ่งเนี่ยนะครับเขาก็เลยเล่าให้ฟังว่าหนอนเนี่ย
ก็มาอีก
มันแพร่ระบาดอยู่ขณะนี้เนี่ยยังไม่รู้ชนิดด้วยนี่ฮะโอ้โหเต็มเต็มจริงๆเนี่ยกวาดแล้วกวาดอีกนะฮะ
โอ้โฮเกาะเต็มไปหมด
เขาบอกว่าที่ผ่านมาก็ไม่ได้ทำลายทั้งใบไม้ใบหญ้าพืชผักแต่อย่างใดนะครับ
อืม
เพราะก่อนหน้านี้อาจจะมีการตั้งข้อสังเกตว่าไอ้ไปเผาทำลายพื้นที่ที่เป็นอาหารของหนอนหรือเปล่ามัน
พื้นที่อยู่อาศัยของเขาไหม?
ใช่มันก็เลยต้องขึ้นมาเนี่ยนะครับแต่ปรากฏว่าเขาบอกไม่เลยนะครับ
ค่ะ
คาดว่าน่าจะเกิดจากสภาวะอากาศที่แปรปรวนเนื่องจากว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยฝนตกหนัก แล้วปัจจุบันสภาพอากาศมันก็ค่อนข้างร้อนอบอ้าวเนี่ยแหละครับอาจจะทำให้เกิดการแพร่กระจายของหนอนเหล่านี้หรือเปล่านะครับ
อืม
ล่าสุดนะครับ นายกเทศมนตรีตำบลบ้านต่ำครับ นายจิรพงษ์ใจล่าเนี่ยท่านนายกบอกว่าเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่กองบรรเทาสาธารณภัยนำเอายาฆ่าแมลงครับเข้ามาฉีดพ่นเพื่อระงับการระบาดของหนอนในช่วงนี้ไปก่อนนะครับ
ครับ
อืม
เนี่ยฮะ เอามาฉีดพ่นไป
อาจจะเป็นเรื่องของอากาศก็ได้นะ
ค่ะ
นะ อากาศ อากาศมันร้อนอบอ้าว แล้วเขาก็ มาหาที่ชื้น ๆ แต่ว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยมีเนาะ ใช่
ค่ะ
อากาศก็ร้อนนะก่อนหน้านี้ไม่เคยเออก็
ไหมครับ?
อืมอา
แปลกอยู่เหมือนกันนะฮะ
เป็นครั้งแรก เดี๋ยวรอข้อสรุปนะคะ